บนถนนเส้นเดิมทุกวันถูกเติมด้วยเรื่องราวร้อยพันหมื่นแสนข่าวเราเก็บมาบอกคุณตื่นมาพบเจอเรื่องใดวันนี้คุณเจอทันโลกก่อนใคร เปิดเรื่องราวให้เช้าวันใหม่พระรามเก้าข่าวเช้า
ขาใหญ่ในคุกที่ชัยยาสั่งยิงดับพ่อวัยหกสิบเอ็ดเหตุแค้นที่ศาลยกฟ้องคดีฆ่าลูกตัวเองที่ไปก่อเหตุข่มขืนลูกสาวเหยื่อ สุดยอดสู้ชีวิตเด็กหญิงชั้นป สี่ ที่อุบลอยู่ได้ทั้งที่พ่อแม่ทิ้งให้อยู่คนเดียวมาเก้าปี จับรองผู้กำกับสภ.ชัยปราการเชียงใหม่ขนยาบ้า แปดแสนเม็ดอ้างหวังเงินค่าจ้างหกล้านเอาไปใช้หนี้สหกรณ์และผ่อนบ้านสองหลัง บุรีรัมย์ปศุสัตว์จังหวัดตรวจซากเป็ดแล้วยืนยันไม่ได้โดนผีปอบกัดคาดไม่หมาก็แมวขณะที่ชาวบ้านยังผวา ปล้นรถเจ้าชายซาอุกลางกรุงปารีสได้เงินสดกว่า สามแสน ดอลลาร์สหรัฐ และเอกสารสำคัญทางการทูต จับจระเข้ยักษ์เกือบห้าร้อยโลเป็นสถิติใหม่ของรัฐแอลาบามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันพระราม 9 ข่าวเช้าวันนี้พาดหัวข่าวข่าวหลักๆข่าวใหญ่ทั้งข่าวในประเทศไทยและก็ข่าวทั้งโลกวันนี้จุใจกันแน่คุณพรพัฒน์เนี่ยนะ
อืมใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวชาวบ้านชาวบ้านใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็หลายๆข่าวนั้นเรียกได้ว่าตกอกตกใจนะคะ
ครับ อืม
อย่างเช่นตำรวจที่ไปขายยาบ้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายข่าวด้วยกันนะคะ
อืมครับ
ที่ ท่านผู้ชมนั้นสามารถที่จะติดตามชมได้ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูใน Facebook ของพระราม 9 ข่าวเช้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไปส่งคำแนะนำติชมหรือว่าพูดคุยกับทางรายการได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วก็ชมรายการย้อนหลังได้ด้วยค่ะ
อืม นะครับมาเริ่มต้นด้วยข่าวใหญ่วงการตำรวจ ตำรวจก็จับตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับอันนี้เป็นคนที่เก่งมากเลยแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจับได้นั้นรับสารภาพหาเงินไปใช้หนี้ผ่อนรถผ่อนบ้านสองหลังนะครับถ้ารับจ้างคนนี้สำเร็จ จะได้เงินเกือบเจ็ดล้านบาทนะครับมูลค่ายาเสพติดตั้งสองร้อยห้าสิบล้านบาท ตกใจกันครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ตำรวจสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมืองไปควบคุมตัวพันตำรวจโทชำนาญพุ่มไพรจิตนะครับซึ่งตำแหน่งนั้นเป็นรองผู้กำกับป้องกันและก็ปราบปรามสภ.ชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ปรากฏว่าในรถฟอร์จูเนอร์คันที่เห็นภาพอยู่นี้นะครับมียาบ้าแล้วก็ยาไออยู่อย่างยาไอนี่หนึ่งกิโลแล้วก็ยาบ้า แปดแสน เม็ดนะครับจับได้ที่ หมู่บ้านธนธานีที่ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายขณะที่กำลังขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะทะเบียนลำปางรับยาบ้ามาจากอำเภอแม่สายของกลางทั้งหมดก็ซุกซ่อนอย่างที่เห็นในกระเป๋าใหญ่ในสองใบครับพันตำรวจโทชำนาญบอกว่ารับจ้างขนยาเสพติดให้กับกลุ่มไทยใหญ่ครับเพื่อนำไปส่งที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ถ้าหากทำสำเร็จคราวนี้จะได้ค่าจ้างขนนะครับหกล้านกว่าบาทสาเหตุที่ต้องทำเช่นนี้เพราะว่าต้องการเงินจำนวนสามล้านบาทไปใช้หนี้ครับ ทั้งหนี้สหกรณ์ตำรวจแล้วก็ผ่อนบ้านอีกสองหลังด้วยแต่นะครับยิ่งตกใจมากกว่านั้นเพราะว่าพันตำรวจโทชำนาญนี้เคยเป็นตำรวจที่มีชื่อเสียงด้านการปราบปรามยาเสพติดของพื้นที่ภาคห้าเป็นหัวหน้าควบคุมสกัดกั้นการจับกุมยาเสพติดที่ด่านตรวจ